บุละคือ
โอ้ติ
เพราะว่ามันเฮ็ดผู้เดียวมันซ่าเด้ต้องไปเบิ่งของพ่อยายน้อยเพิ่นหลายคน ยายน้อยเขาเพิ่นมีผู้เพิ่นสามคนเนาะนะยาย ก็สิได้เฮ็ดแล้วไวนะ
บัดนี้ละอันถุงหนึงนี่ ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาไปขายนี่
ประมาณ
ถุงละกี่บาท
20
ถุงละ20 บาท สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube โอ้ยลมแฮงอย่าง เมื่อนี้เข้ามาหา ยายนะครับเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้ขายหน่อไม้ไร่นะครับ ที่ผมเคยไปหามาให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ วันนี้ นอกจากเอามาต้มมาแกงแล้ว เพิ่นมีวิธีการเก็บ ถนอมแล้วก็แพ็ค ใส่ถุงเพื่อจำหน่าย แล้วก็เก็บไว้กินจั่งใดอันนี้หน่อไม้ขายหน่อไม้ไร่เด้ครับบ่แม่นหน่อไม้เลี้ยง เดี๋ยวมาเบิ่งยายคูณแล้วก็ ยายหยังก็ยายใหญ่ <laughs> อีกนะครับยายสวัสดีได้ไหมล่ะ
เออ
สวัสดีกล้องนะหน่อย
เออสวัสดีค่ะ
<laughs>
ยายกำลังเฮ็ด ยายกำลัง
ยายกำลังรุ่น อันนี้หน่อไม้ไร่เนาะเนาะยายเนาะ
แม่น
อันนี้เขาสิเอา
ทำไมนี่ล่ะ
ปอกคายมันออกก่อน
บอกขายมันออกก้อนล่างแล้วก็ใส่ถุงแพ็คใส่ถุง
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ ว่าล้างจังใด วิธีการล้างโอ้หน่อไม้ไร่นี่มันคายอีหลีครับ มันเป็นคน
ขาย
ที่บ่าวโรจน์เคยไปเก็บให้หักให้เบิ่งอ่ะล่ะแล้ววันนี้มันคายอีหลีเลยครับ วันนี้เพิ่นก็มาปอกเปลือกออกซี่แหละครับ
เบิ่งเอา
ออก
เฮ็ดแบบนี้ละ
อันนี้คือเอามาเนี่ยไปเอามาใหม่ๆมันจะเป็นลักษณะจังซี่นะครับเนาะ เนี่ยขนคายหลายจัง อันนี้เพิ่นก็มาเอามาปอก ปอกเสร็จแล้วแล้วจังใดบ่เนี่ย เนี่ย
ล่าง
เตรียมตัวสิล้าง
ล่าง
คือได้ลักษณะนี้แล้วก็เดี๋ยวสิล้าง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนล้างอีกเทื่อนึงครับ ว่าล้าง ล้างแล้วไปจังไดก็ย้ายบ่เนี่ยล้างเสร็จ
ใส่ถุง
แล้วก็เอาไปใส่ถุง
ถุงไปต้ม ต้มสบาย
ใส่ถุงไปต้มมื้อนี้สิได้เห็นบ่เนี่ยอันใส่ถุงน่ะ
เห็นคันเดี๋ยวต้องคำบุละคือ
โอ้ติ
เพราะว่ามันเฮ็ดผู้เดียวมันซ่าเด้ต้องไปเบิ่งของพ่อยายน้อยเพิ่นหลายคน ยายน้อยเขาเพิ่นมีผู้เพิ่นสามคนเนาะนะยาย ก็สิได้เฮ็ดแล้วไวนะ
บัดนี้ละอันถุงหนึงนี่ ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาไปขายนี่
ประมาณ
ถุงละกี่บาท
20
ถุงละ20 บาท ประมาณโลบ่ยายโอ้นี่นี่นี่ตัวอย่างมันหอยอยู่นี่บ่ได้
เด้หอย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งขั้นตอนการล้างก่อนแป๊บหนึงหนึ่งโอ้คือได้หลายแท้20 บาทแหม พี่น้องเอ้ยบ่ต้องมาหาเด้อครับซื้อเอาเลยดีกว่า ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเด้อ หน่อไม้ไร่นะครับ อันนี้เพิ่นต้มเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยเลยนะครับ สามารถ พร้อมกินได้เลย อันนี้บ่เน่าแน่นอนครับเนี่ย สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับ เนี่ยหน่อไม้ไร่เนี่ย อันนี้สะอาดครับแน่นอนล้างเรียบร้อยแล้วตะกี้มันเป็นขนเพิ่นกระปอกจังที่ให้เห็นตอนแรกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นี่ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ บ่ต้องมาหาแล้วครับได้หลายปานนี้ครับ20 บาทเด้ครับเนี่ย ได้กี่หน่อละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ20หน่อนะครับหน่อละบาท <laughs> ได้20หน่อได้หลายครับ ถ้าไปหาเองนี่เมียครับ
โอ้ทั้งนี้ทั้งท้าย
ขายพร้อม เนี่ยเพื่อนหามาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ต้มให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่นี้ก็จะมีออเดอร์สั่งเฮ็ดไว้สะสมไว้อย่างซี่แหละครับแล้วกับวันนี้ ปีใหม่สิมีคนมาซื้อครับ นะครับอาจจะแพงกว่าราคานี้ซ้ำเนี่ยตอนนี้ว่าไว้ราคา20 บาท แต่ปีใหม่อาจจะเป็น40 บาทกับบ่แน่เด้ครับถ้าผู้ใดสนใจสร้างมาทาง บ่าวโรจน์ได้คือกันครับบ่าวโรจน์บ่คิดหยังบ่าวโรจน์สิส่งให้นะครับในราคานี้แหละครับผม เป็นของฝากพร้อมสัญญาแล้วว่านะ นั่งเฮ็ดอยู่สองคนนี่แหละครับสองเท่านี่แหละ หม้อนั่นก็คือหม้อต้มมันว่ายาย
นี่ต้มมันหน่อไว้เขากินพ่อน้องชายว่าต้มหน่อไม้ไว้กินเลยได้ยายป่ะนะเขาบ่ได้ว่าเจ้าของต้ม อันนี้ต้องใส่ถุงแล้วต้มใส่กะละมัง
โอ้นี่ต้องใส่หม้อกะละมังใหญ่เนาะ
ใส่ถุงแล้วใส่กะละมัง
กะละมังต้มนี่คือนี่ครับอุปกรณ์ในการล้างก็คือนี่แหละฟอยล์กันหม้อนี่แหละ ล้างขนมันออกบ่ซั่นมันคายอีหลีครับ เมียพร้อมคายพร้อมไปหาหน่อไม้ไร่ ผู้ใดอยากก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับเด้อราคาถูกๆนะครับ บ่ต้องมาหายาก แต่ว่าถ้าอยากกินสดๆก็ได้คือกันครับ สั่งแบบสดก็ได้เด้ครับ
ตอนนี้ว่าจะ
สิส่งเคอรี่ไปให้นะครับ <laughs> ได้ครับอันนี้คือกรรมวิธีในการเก็บนะครับหน่อไม้มันหลายก็ ช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น อันนี้คือหน่อไม้ไร่เด้ครับบ่แม่นหน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้เลี้ยงก็อีกต่างหาก ก็
นั่นนอเลี้ยงนะทายเพิ่นเบิ่งเนี่ย
หน่อเลี้ยงก็
ฟังเด้มันบ่
เห็นไหมครับหน่อเลี้ยงที่ถุงใหญ่
ถุงไงถุงยาวน่ะ
ที่แขวนอยู่น้ำกันน่ะ นี่คือหน่อเลี้ยงอันนี้ก็เก็บแบบเดียวกันนะครับลักษณะเดียวกันแต่ว่าหน่อเลี้ยงนี่สิปอกเปลือกออกเบิด แต่ว่าหน่อไร่นี่ สิบ่เอาเปลือกออกเบิดนะครับ แต่ว่าก็สามารถกินได้เลยคือกันแม่นบ่ยาย กินได้เลยครับแต่ว่าสามารถแกงได้นำเนาะ
ได้
เอาไปแกงจังซี่ก็ได้ครับปอกเปลือกออกอีกเทื่อนึงแล้วก็ไปทุบแกง ได้คือกันครับรสชาติบ่ทิ่มเก่าดอก มันหักบ่สดซะละแต่ว่าถ้าอยากสดตอนนี้ ได้เลยครับบ่ต้องมาหาอีกนะครับ เมีย <laughs> ขายพร้อมว่าขายคักอีหลีล่ะ
ขายแล้ว แต่ผู้เฮ็ดก็ยังขาย
แม่นแม่นแม่น นี่หน่อไม้ไร่นี่ ส่วนใหญ่มันสิบ่มีทั่วไปเนาะ มันจะมีเป็นบางพื้นที่เด้เนาะ บาง
แต่บ้านเฮา
บ้านเฮาก็บ่มีเด้ บ้านอื่นน่ะ ส่วนใหญ่คนอื่นสิมาเอาบ้านนี้เนาะ บ้าน
นั่นทั้งรถตู้ทั้งปิกอัพว่ามา มันมาแต่ไสบุ
เพราะว่าเป็นหน่อไม้เฉพาะพื้นที่นะครับ บ่แม่นมีทั่วไป ถ้าหน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้ไร่ เอ้ย หน่อไม้ฮวกนี่ มันก็อาจสิมีทั่วไปอยู่
เพราะว่าเฮาปลูกได้
แต่ว่าต่อไปอนาคตนี่หน่อไม้ก็อาจสิสูญพันธุ์ เพราะว่า
มันหมด
มันอาจจะอายุหมดแน่ แล้วก็หลายอย่างครับ ปัจจัย ซุมื้อนี้ก็เลยต้องปลูกไว้เพื่อให้เป็นส่วนตัว อันนี้ยายคูณนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจติดต่อทักมาได้นะครับเด้อ เจ้าของผลิตภัณฑ์หน่อไม้ต้มแพ็คถุงพลาสติกนะครับ มา มา
โอ้ย โฆษณาอีก
เอาน่าสนเด้
เดี๋ยวเทียนดี หน่อไม้ไร่น่ะ
เออ มันขึ้นปีละเทื่อเนาะ บ่ได้กินตลอด หน่อไม้อื่นยังหดน้ำมันก็ขึ้น แต่หน่อไม้ไร่นี่บ่สามารถที่ไปหดน้ำได้ครับ เพราะมันอยู่ในธรรมชาติ ในป่าในเขา ฉะนั้นปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นที่จะได้กินหน่อไม้ไร่ครับ มันบ่แม่นว่าสิได้กินทั่วๆไป แล้วรสชาตินี่หลายคนที่เคยกินเนี่ย หน่อไม้ไร่มีเอกลักษณ์เด้ครับ แซ่บ แซ่บบ่คือหน่อไม้อื่น มันหอม มัน โอ้ย สารพัดครับ กินดีครับ คือหน่อไม้ไร่น่ะ ต้มกินกับตำบักกอบักฮุ่ง แกงก็แซ่บครับ อันนี้คือคุณสมบัติพิเศษของหน่อไม้ไร่ ถ้าบ่เชื่อนะครับ เพื่อนๆ พี่น้อง FC ที่ทั้งหลายก็ลองสั่งไปกิน หรือถ้าอยากกินก็ติดต่อมาทางบ่าวโรจน์ได้นะครับ บ่าวโรจน์สิหามาให้ แต่บ่ได้ไปหาอยู่ในป่าดอก หาอยู่แถวนี้แหละ
หาแถวนี้ก็ได้เสียตังค์แล้วแม่นบ่ยาย
หาอยู่แถวนี้แหละ 20 บาทก็พอซื้อครับ 20 บาทก็พอซื้อนะครับ ถ้าซื้อแบบดิบๆ นี่ 20 บาทได้หลายก็แบบสุกบ่ พอๆ กันแล้วเนาะ
พอๆ กัน ถ้าเป็นอันนี้ผมก็จะขายโลละ 10 บาท
อันนี้บ่ทันได้ล้างเทื่อเด้ครับเนี่ย เดี๋ยวสิไปล้าง กระบวนการล้างอีกเทื่อนึง ล้างเสร็จแล้วก็สิมาต้มใส่หม้อใหญ่เนี่ยแหละครับเนี่ย จักสิเอิ้นว่าหม้อบ่ กระทะเนาะ กระทะใหญ่ กะละมังใหญ่
กะละมังข่อยก็เลยดำเลย เดี๋ยวไปซื้อกะละมังใหม่นี่
เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม้อต้มกันนี่ โอ้ อยู่นี่ก็เต็มหม้อเอเล่อยู่ อันนี้ต้มไว้กินกับ อันนี้ต้มไว้กินนะครับ บ่แม่นต้มไว้แพ็คเด้ครับ อันนี้ต้มไว้กิน ส่วนที่ยายเพิ่นเฮ็ดอยู่นั่น เพิ่นสิเข้ากระบวนการการเก็บ packing นะครับ ใส่ถุง เพื่อส่งเป็นสินค้าส่งออกประจำท้องถิ่นนะครับเนาะ หน่อไม้ไร่ปีละหนึ่งครั้งออก
หาเอาได้รอบปีใหม่
ผู้ใดสนใจทักมาได้เลยครับเด้อ
ได้
หน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ไร่นะครับ แพ็คใส่ถุงอย่างนี้แหละครับ ถุงละ 20 บาท ถ้าท่านสนใจก็ทักมาได้ที่ช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนถ้าอยากก็สั่งมาได้นะครับ บ่าวโรจน์จะส่งให้ฟรีนะครับ เฉพาะเพื่อนด้วยครับ
บ่าวโลด 25 บาทไปละ
เฉพาะเพื่อนนะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการล้างต่อไปนะครับสักครู่ล้างจังซี่แหละพอเขาปอกเปลือกแล้วเขาก็ล้างถูขนมันออกดิยาย
ล้าง
เอามันสะอาดเด้อ
ถูขนออก
ขนคายมันออกครับ
มียาพารากินต้องปวดหัวว่าคุณเป็ดจะมียาพาราบ่
อยู่บ้านพุ่นน่ะเนาะ
ต้องพกมานำ
บ่
ก็ละเป็นปวดหัวแต่เมื่อคืนได้น่ะยาย ขอยาพาราแค่น้อยกินก่อน
นี่แหละครับล้างจังซี่เด้อพี่น้องเด้อล้างให้มันสะอาดแล้วก็ไปแพ็คใส่ถุงแล้วก็ไปต้มขั้นตอนสุดท้ายคือต้มนะครับเนาะ พร้อมรับประทานนะครับตอนต่อไปคือขั้นตอนการแพ็คใส่ถุงนะครับล้างเสร็จแล้วก็แพ็ค
เสร็จแล้วนะ
ถุงนึงนี่ประมาณ20หน่อได้ป่ะยาย ประมาณนี้แหละเนาะ
อันข่อยไว้บ่ใส่หลายงวดเนี่ย
โอ้มันหน่อใหญ่ด้วยเนี่ย
อันบ่ใส่หลายคืออันนั้น
อันนั้นมันหน่อน้อยบ่เลยอันนี้หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ก็ตามสัดส่วนแหละครับเนาะ ปริมาณอาจจะมาถึง20นะครับอาจจะประมาณ10กว่าแต่ก็ราคาเดิมนะครับก็คือถุงละ20บาทพี่น้องครับ
สอง
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น
ตัดออก
อุตสาหกรรมขนาดเล็กโมเมนต์เลย เป็นการขาย <laughs> สินค้าทางการเกษตรทางธรรมชาตินะครับเนาะ แบบขนาดเล็ก หน่อใดยาวก็ตัดออกให้มันพอดีถุง
พอดีกัน
เอาละครับอันนี้คือเสร็จสิ้นขั้นตอนการแพ็คหลังจากนั้นเราก็สิไปต้ม ต้มแล้วก็สิได้มาจังซี่แหละครับ
แต่ว่าต้มนี่สิบ่ได้เบิ่งเที่ยดอกมัน
ต้มนี่ก็ได้จังซี่แหละครับ
บ่แรงพุ่นละบ่แล้วง่ายดอก
นี่มันก็จะเป็นซี่คือหลังจากแพ็คใส่ถุงแล้วก็เอาไปต้มจังซี่แหละครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์ก็ได้พาพี่พาน้องมาพบมาพ้อกับเป็นกิจกรรมเล็กๆ นะครับ ที่สามารถสร้างรายได้จากธรรมชาตินะครับ ก็คือการหาหน่อไม้มาแพ็คใส่ถุงเพื่อจำหน่ายนะครับ ก็เป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ถือว่าพออยู่ได้สำหรับชาวบ้านนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ แต่ส่วนตัวสำหรับบ่าวโรจน์แล้ว บ่าวโรจน์นั่น ถ้าอยากก็เข้าป่าหาเอง <laughs> บ่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าป่าเป็นป่าสาธารณะ สามารถหาได้ทุกๆ คนนะครับ เพื่อนพี่ๆ น้องๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน สำหรับคลิปนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ